ก็วันนี้ให้ผมjoker ห้าสิบห้าเกมมาแล้วผมกับฮีโร่ Legionnaire นะครับ ก็ตามมาทีที่สิบสองนะครับสกอร์สิบเจ็ดต่อสิบสองตามอยู่ห้าตัวนะคิวสามร้อยสี่ อาทิตย์สามนะฮะตอนนี้ก็มี พี เค ละโรบอกก็ แข่งกันซื้อมั้ง ไป ได้ พี เค โรบอกละออกป่าได้ยัง อ่าเพื่อนก็ เสียเปรียบอยู่นะครับระหว่างที่ Legionnaire ฟาร์ม ข้างบนนี่ซีเบตหนึ่งสี่เลยฮะโจโหนอสโดมเลยฮะ ปาบปาบเฮ้ยโดนเขาโดนเคาน์เตอร์แทนหรือเปล่า เออ มาเรียแน่มาช่วยข้างล่างนะแบดมินตันไปฟิวสอง สวยฮะไพโลอันติฟินตูมนี่ฮะเรียแน่ ซิลสองวิ่งมาชนแล้วได้คิวไป ข้างบนก็ตายอยู่ดีครับซีเบตเสร็จพาราแลก
Show me the way.
ฝ่ายเรามีคีสิตนะครับเต้าฟิน เรียนแน่นะครับซิเบตแล้วก็ไพโล ออกอ๋อสะท้อนก่อนนะครับคอยโลบ็อก เหมือนจะออกโลบ็อก <laughs> แต่เลี้ยวเลี้ยวไปสะท้อนก่อนนะ เออสะท้อนก็ดีมันมีทาลงทาโร่ตีแรงอยู่เอ้ย ซ้อนดีว่ะยอมแล้วซิเวตบอกเอ้ย เฮ้ยคีสิตช่วยอยู่ครับเปิดท้อนเปิดสะท้อนแล้วสับเลยครับวู้เกือบตายแล้ววาร์ปเลยฮะมันลงก่อนแป๊บหนึ่งปึ๊บปั๊บอ้าว ออกวาร์ปกลับบ้านไวกว่าวาร์ปออกมาป้อมสามเหรอ เออ คือระยะเวลาวาร์ปไม่เท่ากันนะครับป้อมป้อมหนึ่งป้อมสองป้อมสามวาร์ปกลับบ้าน อ่าฝั่งข้ามีแปสมิธ แม็กมัด นะฮะเอ่อทาโร่ พาราแลกแล้วก็โคนอโห
Off with their heads.
พาแลก คิวมันเลยนะ มึง
Give me a worthy foe.
พาแลกกดไปเจ็ดแล้ว หวาดเยอะเชียวอ่า มันได้บิงนะพาแลกออกบิง
Let's break their spirit.
พอโอ้โหตรงกลางนี่ ก็เยอะอยู่ครับข้างบนก็มี
Show me the way.
นี่ครับลังจริงอยู่นี่ฮะแต่ฟินสวยแล้วฟิน <laughs> คีสิตฟาร์มลงมาเติมมามีการติ๊กต้องการนะครับผม เอาเร็วอ้าวเสียบมาโอ้โหไม่โดนอ่ะยกได้อยู่ฟินพุไปครับยิงเออฟินเออสวย
Off with their heads.
อ้าวตายยาซูเบต บนแย่มาได้โรบอกอะ
They are afraid.
ไปช่วยล่าง ยิงไปคอทาโร่เลยป๊าบเอาไม่เอาแล้วสับเลยครับผมแล้วไอ้เอ้ยวาร์ปหนีแล้วคอเรียบร้อยเก็บสอง
Break their spirit.
สวยอยู่ ไปไหนต่อ เพิ่งว่ามาคูดาวอยู่
Show me the way.
ลองบัตรชาดิต แล้วก็ซื้อเห็ดมาละ แต่งหน้าป้อมเลย อ่าดึงคีบมาเยอะฮะยิ่งคีบตีเยอะโอ้ยกระตุกอีกแล้ว ยิ่งคีบตีเยอะก็จะยิ่งปั่นนะครับผม เฮ้ย ไพโลโดนเงี้ยเหรอโอ้โหไพโลซีเบตนี่ ยับมาเนี่ย <laughs> ตายบ่อยเนี่ย นี่โดนโซโล่อย่างเดียวเลยฟาแรกนะ
Let's
โอเคข้างล่างแตก
spirit.
กดเห็ดเราบิงมาก่อนนะครับผม ได้ไหม ลูนเยกหลัง นี่วอร์เดอร์โดนอีกโอ้โหเรียบร้อย ซีเบกูตายแกสามสองรองห้าหนึ่ง ตายยังเขียดโดนแล้วพาแหลกแม่งมาด้วยพาแหลกมีบิงนะบิงมาสไลด์เอ้ย ดีสไลด์ไม่ถึงครับเกือบแย่
Let's break their spirit.
ไปไหนวะ เอาวะไปไหนอะทาโร่ อ่าศัตรูป้อมบนละ อ่าแล้วครับมาแก้วอร์ดนะพาแหลกป่าสองทีครับโอ้โหกับตายแล้วนี่ไปมีสตันไป เฮ้ย พาแหลกก็ตายแล้วมานะวิ่งสกิลสองวิ่งชนพอคอแมงมัดเปิดสะท้อนไปครับสับยังมีแล้วกินในสีเสียบช่วยครับผมสับไปแล้วยกลอยมาสวย แล้วก็ตีตื้นมาเป็น ยี่สิบสามต่อยี่สิบสองนะครับตามอยู่หนึ่งตัวเทือน
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
รอพี่เป๊ป
เดี๋ยวกูมา
ใครหลุดแมงมัด
Someone.
อ่ายีซีก็กอบสกิลแมงมัดไป มีการโหวตหยุดชั่วคราวนะครับ ก็ มาแล้ว กำลังโหลด ไม่มีเสียงวอเลยวอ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 เข้าวะ ใส่รถชนเอ้ยโดมเอ้ยทีเดียวเออ โดมมาฟินเลยโคนอส มา รอดึงคีฟาร์ม กล่องนี้ทันกล่องนี้ไม่น่าทันเฮ้ยทันเฉยวะ double stack อ่าห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบสองถึงห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ดอ่ะไม่เกินประมาณนี้
Let the great axe
ไปกลับบ้านก่อน อ้าวซีเวกูตุยอีกแล้วเรียบร้อยปั่นเสร็จโดนเสียบแล้ว ปาบ <laughs> อะไรวะสวีเบส หนึ่งเจ็ดแล้ว ไปหมาคอเลยครับ แล้ว รอสับครับผมโอเคได้ไปตัวหนึ่งคนอสไลด์มาเอาฟินก่อนเลยโอ้โห แม่งไม่โดมนะเนี่ยสไลด์มาตีสดธรรมดาเอาโหตาย โอ้ยโอ้โหยังไงทาโร่เอ้าเกี่ยวสองอะแต่ว่ามันก็ เสียสตันได้อยู่นะครับถึงจะโดนเกี่ยวแล้วจะหนีไปไหนล่ะ เอาจ้าเราคีบเยอะด้วย โอ้เราได้ครับคาถาฟ้านะครับ คาถาฟ้าก็ถ้าอันติ คิวได้นะครับซับได้ก็จะรีทุก skill เลยนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ ซับแล้วรีทุก skill ในโดต้ารู้สึกว่าจะได้เลยมั้งไม่ต้องมีคาถาฟ้าใช่ไหมแต่เหมือนรีแค่ ulti แต่เนี้ยเราเรามีต้องใช้คาถาฟ้าในการสับต่อเนื่องแต่ว่ามันรีรีหมดเลยนะครับ skill หนึ่งสองแล้วก็ ulti ก็ดีอยู่นะ skill สองอย่างน้อยมันก็เผื่อไว้ปลดนูถ้าศัตรูมีนู อ่า สับคอสับคออะไรอย่างงี้ skill สองก็ดีนะครับ skill สองเนี่ยกดใส่ศัตรูมันจะบังคับให้ตีไว ใส่ creep อะไรเงี้ย คือ skill มันคิดมาแล้ว อ่าอันนี้ก็น่าจะโดนสะท้อนตาย ทานตีสับหนึ่งสองกันรีวิวเอ้ยรี รีรีเออรี skill เฮียรีวิวเฮียอะไร โอเค อ่ะต่อครับ
For the Legion!
เอาขวาจ้าเอาซีเวสโอ้โหฟาร์ม ก็จะตีได้ อ่าฟาร์มไป อ่ะข้างล่างเพียบ
Break their spirit.
พาโลได้นู่นแล้ว อาปะโอ้โหตายแล้วป่าตายครับซีเวส ไม่มีโอกาสไม่จะได้ปั่นเลยนะครับชุดเดียวหายเลย เฟนออกเป็นมงกุฎสายฟ้าครับ ทีเสียไปก่อนนะครับ Legionnaire มาคอไปครับสะท้อน ป้าบสับหนึ่งสับสองโอ้โหมานาไม่พอ มานาไม่พอเพื่อนโอ้โหโดนโดมโอ้โหติดขาหลังนิดนึง อ่าพาแรก skill หนึ่งช่วยอยู่ปาบปาบ เอาครับ มีบัตรชาดิดอยู่แล้วโดนเสียบแล้วเรียบร้อยครับปิดตำนานไปดิ โอ้โหมานาไม่พอไอคอนต้องเข้า โอ้โหตายห้าเลยว่ะ โอ้แม่งมีโคนอส โอเคก็เกิดมาแล้วนะครับผม รุ่น H ไป พาราใส่หนูแล้ว ข้อครับคอเปิดถอนสกิลสองปลดหนูไปก่อนเอ้ยซิเวต สับแม่งเลยเออชัวเชียชัวเชียโอ้โหสับแล้วป่าหนี อ่าเปิดดัดไล่ก่อนนะโอ้โหไม่ได้วะ ไม่ได้วะไม่ไม่ได้ได้อยู่ครับคอต่อฮะเอ้ยสวยสับเบียงอ่ะทาโร่มาบิงไปก่อนนะโอ้โห เกือบตายแต่รอดอยู่ อ่าฟินยิงไปเพื่อนฟินยิงไปเออฟิน รอเฉยเอ้าเสียไม่ถึง ฟินยิงช่วยเพื่อนหน่อยฟิน ออกอะไรไอคอนดิ ไอเสื้อน้ำแข็งก็ดีนะมันถึงจะไม่ได้เลือดไม่ได้มานาเท่าไอคอนแต่ว่ามันก็ กดใช้ได้ไว้สโลตัวตี แต่ไอคอนมันได้มานากับเลือดเยอะอยู่ การ regen regen เลือด regen mana ต้ม เบี่ยงอ่ะไงตาฟินเอาเรื่องเก็บสอง ว่าเก็บตก ไป อืมของไว้อยู่เนี่ยยี่สิบสามนาทีมีทุกอย่างนะครับมีสะท้อนทาฟ้าโรบ็อก ไอคอน จริงๆเล่นสายทาฟ้านี่เบียนโรบ็อกเป็น รถเกาะก็ดีกว่านะครับจะได้สะท้อนแรงๆปั่น ส่วนปั่นแรงๆ ไป ปราบ ซับเบียงโอ้โห โดมาทาโร่ตีฟรีจากข้างนอกฮะโอ้ชิบหายแล้วคอ เอ้ยโอ้โหแบดมินตัน ไม่ไหวอ่ะคนนอนโดมทำอะไรไม่ได้แม่งแยกร่างอีก ไอ้แยกร่างเรายิ่งชอบนะร่างเยอะเราก็มีโอกาสปั่น แต่มันจะไม่ไม่ทันได้สับมันจะตายก่อนนี่ไพโลจับขาตีต่อ skill หนึ่งมีไหม บ้าตานเอ้ยเขียวอ้าวชิบหายมึงเขียวใส่ไพโลเดี๋ยวก็หน้าสั่นแล้ว <laughs> ดี skill ไม่โดนไอ้เหี้ยกดเขียวใส่ไพโลมึงบ้าเปล่าวะ แม่ถ้าโดนนี่ตายเลยนะ อ่าเกือบไปไพโลบอก กูเวทเวทเต็มสูบเลยนะ skill กูเนี่ย <laughs> ดีดี cooldown ครับ โอเคเอาเราเกิดแป๊บนึง มาลุย ออกอะไรบุสวาป ไปเอามันเกียร์เซตนี่เอากอบ skill มาก่อนนะเสียบโอ้โหบิงหนีทัน แล้วยกแบทสมิธลอยมาก่อนนะ ยกมาคอครับคอเคลียร์คอเคลียร์สับก่อนหนึ่งวิ่งต่อและคอแล้วสับสองครับโอ้โหสวยทาโร่มาเปิดท้อนนะฮะมันมีนัวโอ้โหโดนเกี่ยวเฮ้ยเพื่อนเร็วดิโอ้โหโดนเนืดแล้วบิงมานี่ครับปลดนูอ่าคีซีเสียบแล้วสับอุ้ยสับไม่ทันนะ โอ้เพื่อนเอาไปเด็กก่อนเนี่ยหล่อเลย ไปต่อ อ่าตายแกซีเวียกู ป่าปาดหนึ่งเอ้ยปั่นทันแล้วโดแม่งเลยคนน็อต ได้เรียบร้อย เราต้องมีทาฟ้าเว้ยแบบที่เราลงคลิปอะ ออกทาฟ้าแล้วพอโดมมันกด skill สองค้างไว้ แล้วตีส่วนในโดมนี่ แต่ไม่ง่ายเอ้ยสับได้นะ เลือดต่ำกว่าหกมาเนี่ยโอ้ยเลือดเกินหกอะ สามหลอดนะครับอ่าใครมือใหม่ก็ดูที่หลอด หนึ่งหลอดละสองร้อยนะครับอันตีสามหกร้อยหน่วย ต่ำกว่าหกร้อยหน่วยก็ ห้าขีดต่ำกว่าสามหลอดก็สับได้เลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
แต่มันตั้งค่าแบบขึ้นตัวเลขเลือดน่าจะไม่ได้มันน่าจะ บนหัวหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นตัวเลขขึ้นบนหัวแทน เป็นหลอดแทนนะ นะเป็นแถบหลอดข้างล่างไม่มีหลอดข้างบน แบ่งเป็นช่อง ถ้าเลือดเกินห้าพันจะเป็นช่องใหญ่ห้าช่อง เป็นช่องละพันอันนี้ช่องละสองร้อย อ่าก็คือ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เห็นเนี่ยเห็นฟินเนี่ยก็กะค่าเลือดฟินได้นะ ถ้าแบบ นับเอาอะช่องละสองร้อยมีประมาณ สิบ ถึงว่า เออ ปาบอืมเจ็บอยู่เหมือนกัน ไม่มีกันเวทนะครับก็ โดนพาราเจ็บๆอยู่ สกอร์ห่างแค่สี่คิวเท่านั้นนะครับ ยี่แน่ก็ไปแล้วยี่สิบ เฮ้ยโอ้โหข้างล่างมีโอเดนเอาครับ ฟินล่วงโอ้โห คนอโดมยังเพื่อนโอ้แยกล่างหลบ skill ไฮโลด้วยเอาเรื่องตีเวนมาปั่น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 ยี่แน่ว่า โอเค โอ้ย ตาบโอ้โอเคสวย โดน slow ฮะเราคอฮะเอ้ยโอ้โหมันมีนูมันมีนูสับไม่ได้แต่ปั่นได้อยู่โอเค ไฮโลตันนะเลือดยังไม่ถึงเกณฑ์เลือดเอาสับเย่เก็บสี่ โอ้เก็บไปสี่ไฟนี้อ้าว เป็นอะไรตายวะ โดน skill สองหรือโดน Dreamcatcher นะโดนนังคือ โดนพิษตายไป นะป้อมมาแทงเลย อ่าออกกอกระดูกนะครับได้แทนโลบ็อก ตามสูตรถ้าเล่นสายซับ ก็ต้องกอกระดูกดีกว่า คือโลบ็อกมันเหมือนมันบล็อก damage ใช่ไหม ถ้า damage เราโดนน้อยเราอาจจะสะท้อนได้น้อยเอาโลบ็อกไป จะได้โดน damage เยอะๆหน่อยสะท้อนหนักๆ
Break their spirit.
กลับเลยโอ้ยคีอีกเดียวเดียว ไปก่อนจ้า ตอนนี้ก็ของเต็มแล้วนะ ไอคอนทาฟ้าสะท้อน
Will get the axe.
กอกระดูกแล้วก็ พี เค นะเซตสามัญประจำบ้านเซตเนี้ยอ่ะผมเล่นผมชอบเล่นอย่างเงี้ยแหละเล่นแค่นี้แหละ <laughs> สายนี้เลยเออกระทาฟ้าถ้าตัวซับออกให้มันก็จะไวกว่านี้ แต่เราออกเองบางทีของนำก็ออกเองรอซับนะอีกอีกยาว อีกยาวไกล ส่วนมากเล่นก็ออกเองทุกทีไม่มีคนออกให้นะ เฮ้ยโดนเนี้ยคีพิษ เยอะ โดนแย่งอะคนออสไซโดมแย่นะ ฟินรออยู่นอกอะ เฮ้ยฟินอย่าเดินเข้ามามันเห็นอ้าวมันเห็นแล้วโดนแล้วโคนอส เอ้ยโคนอสไม่มาถ้ามามีโดมนี่ สวยเลยนะยกคอก เรียบร้อยฮะฟินเก็บไป เราไพโลเหมือนจะโดนมาอะไรอีกว่ามีการโหวตหยุดชั่วคราว ตายเอออือหือ ฟินบอกแป๊บ double damage กด ไม่กด <laughs> ไปเสียการโหวตไปข้ออ้าข้อฮาแรกเปิดสะท้อนนะสิวสองบนหนูไว้ก่อนปาปาปาหนีฟิน ซูมโอ้โห บิงหนีออกไปครับ ตันครับ ฮาโลมา แบบคีมาก่อน
Let the great axe fall. Someone will get the axe.
อืมฟาร์มฟาร์มเอาอะไรเอาทาฟ้าให้เพื่อนเหรอ ให้ใครตอนนี้
Let's break their
ให้ซีเวดดิเออมันจะได้แบบว่า ส่วนเคาน์เตอร์โคนอส ไอ้ส่วนโดมโคนอสได้เออรีวสองเคาน์เตอร์อ้าวกด เออที่ฟินบอกให้กดไม่กดไอ้ให้เรียนเนี่ยสั่งกดกดเฉยอะคิดดูเอาคิดดูมาตรฐานอะ สองมาตรฐานปะ <laughs> สองมาตรฐานจัดอะเออ แบบใครใครใครแบกอย่างงี้เปล่าอ่ะ อ่ะมาแล้ว สองมาตรฐานจัด ด้านนะมาฟินเหลืออีกนาทียี่สิบ โดนก่อนเลยฟินมีคองนะทาโร่ยิงก่อนแล้วปาบ ยิงสู้ไปอ่าเรามาคอเปิดสะท้อน สับหนึ่งคอต่อครับแล้วสับสองอันเน่ไปไหน ไป ไปเพื่อนมาออดิเฮียมันตายสองตัวแล้ว แต่คนน้อยยังไม่ได้โดมนี่แหละประเด็น เดี๋ยวรอยิงข้างหลังไปเพื่อน แมงมัดยมแล้วแมงมัดยมมันเสียบมาโดนฟินแน่โอ้แล้วคอไปไม่โดนนะโคนอสโดนไปไม่ติดฟินไม่เป็นไรฟินยิงไปเออยิงฟินยิงไปฟินยิงไป ซาบโอ้โห สวยอ่าพาแรก มาแล้วบิงมาคอก่อน คนนูรอเลยเอาสิวสองคนนูแล้วครับคนนูแล้วใส่ กำลังจะสาวแมงบิงไปก่อนนะครับ แล้วฟิน สู่ มา คนนั้นไม่มีโดนไม่มีอะไรแล้วตีเลย ตีป้อมเลย สวยอ่ะแมงมัดมาเสียบ ฟินยิงไปฟินเออยิงป้อมไปมันต้องสนใจมัน พอเราไม่มีโดนมันก็ไม่ไม่กล้าเลี้ยวไม่กล้าเข้าเลี้ยว นะ นี่เอากลางต่อครับเอ้ยมาอันนี้เฮ้ยแมงมัดเสียบมาไม่ถึงนะเอาเฮ้ยใครมาไหมทาโร่ ทาโร่มีดาบเบิร์นเดี๋ยวโหสะท้อนก่อนนะคลิปหายแล้วตา <laughs> โอ้ เยอะจ้าเอาดาบเบิร์นมา มารอเกิดแป๊บนึง เฮ้ยมากันมาแล้ว ว่าไปด้านล่างครับศัตรูออล่างพอดี
ระวัง
เฮ้ยไฮโลไม่โดนเปิดดัดอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโออยู่ติดสามสี่ตัวสวยเลยอย่างงี้โอ้โหแล้วโดนอะไรฮะสาบไปก่อนนะครับป้าบ พาแรกปาดมาทาโร่เกี่ยวครับโอ้โห ถอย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 ยิงยิงอ้าวโอเคมันเหลือแค่ซีเอ้ยเหลือแค่พาแรกซีเวทไล่ไปบิงมานี่แล้ว บิงตามเจอแล้วคอฮะอ้าวคอโดนอยู่มันปาดหนีครับเลยบังคับกลับมาตีกดไอ้ skill หนึ่งแล้วสับ วิ่งสับเย่ สวยมาเท่าไหร่สามอ่ะ อ๋อหอยมาแก้บอกกัน ดันเลยเพื่อน
ระวัง
อ่าให้ไพโลเคลียร์คีไป แมงมัดเกิดโอเคประมาณทำอะไรไม่ได้แมงมัดตัวเดียวตันแดงเดียว ไพโลมีฮาร์ดด้วยเหรอโอเคอยู่แยกกันชิวๆเซเว่นมาไอ้หนุ่มอ๋อดันดันคีไพโย โอเคครับดันมาครับชิวๆเฮ้ยไพโลช่วยตีหน่อยดิมีฮาร์ดไปกลัวอะไรอ่ะ เลือดเยอะกว่า Legionnaire อีกวะเนี่ยเลือดสามพันนอ Legionnaire สามพันสี่ สวยเคลียร์คีไปเรื่อยครับไพโลเฮ้ยไพโลมาตีดิมันจะกลัวอะไรแมงมัดวะโอ้โหมึงมีฮาร์ด มีฟอร์ดวูฟอีกโอ้โหไม่ตายหรอกเออนี่นี่สาบไปเลยเออตีไป อุ้ย สวยครับเหลือบาแหลกล่างครับ วาร์ปกลับบ้านทำไม อ๋อกลับไปเติมเลือดเหรอ อ่าไปเอาทาฟ้าให้เพื่อนนะครับสิบเอ็ดปั่นตีบ้านไปครับ นี่เขาได้แท็กเลยตีสองครับฟึบฟ้าฟึบฟ้า โอ้ยไม่ได้กระทาฟ้าโอ้ซีเวตออกฮาร์ดว่ะ <laughs> ฮาร์ดกันเป็นแถวเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหสงสัยโดนพาแหลกปาด จะตายอย่างเดียว หรือว่าโดนโคนอสโดมแล้วแม่งตายอย่างเดียวก็เลยเอ้าเฮียฮาร์ดแล้วกันเว้ย เพื่อจะถึกขึ้นมาหน่อย ให้ทาฟ้าไพโล ให้ใครวะให้ไพโลครับ
To the whirling blade.
จะเอ๋เจอทาโร่ครับมาคอครับ เฮ้ยโอ้โหโดนตันขัดโดนขัดซาบอาเคพอดีคำ ไปเปิดทอนก่อนนะครับโคนอสไซด์มาแล้วยังไงฮะไซสม แม่งโดมวะ <laughs> มันเก็บโดมมาให้ฟิน มาดิเอ้ยไม่โดน
Off with their heads.
อ่าดัก มา ซาบ <laughs> ไปแล้วบอกกูกูขอ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ทันสับเลยอันตียัดหน้าเลย ไป ดันดันดัน คนน้องไม่มีโดมไม่ต้องกลัว แกบอกกันอะไรมา โอ้ซื้อเกิดเพียบเลยฮะเอ้ยโอ้โหวิ่งมา เอาละครับและคีเนซิตโดนเอ้ยคีซิตมาช่วยที่หลังครับไพโลโดนนี่ว่า มาเปิดทอนะครับเปิดทอแล้วตายว่ะเอาโห ทันแม่งเยอะ ซื้อเกิดมาบุ้ยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวพลิก เลดมามันหวนอยู่นะพาแลโคนอส
They are afraid.
มีทั้งเวททั้งตัวตี ถ้าตัวตีทั้งคู่ยังรับมือไปทางเดียวไงงั้นเน้นเกาะ นี้มีเวทด้วยแต่เราไม่มีกันเวทดีประเด็น พาแลกก็ skill เราหนักอยู่เหมือนกันอะหนักหน่วงเลยแหละ จุกจุกโอ้โหมีเกาะชมพูด้วยนะ มันน่าจะโดนพาแหลกแรงมากๆเลยอะดีเอ็นเอ แต่เลือดมันเยอะอยู่ฮะสามพันห้า ก่อนเห็ดอยู่ ติ๊กเอาเห็นแล้วเอามาเราเห็ดอยู่เพื่อน ป้ามาคอครับผมป้าสับหนึ่งคอต่อโอ้โหโดนตันโดนตันแล้วไงยกร้อนสาบไปดี สวย กลับมาแล้วไป จี จี เอ้ยใครเอาบัวกอวะ เคซิตนะเคซิตเอาบัวเกาะมา เคซิตก็เล่นเป็นแทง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 อยู่เหมือนกันฮะ โอ้ยซีเวตไฟโลก็แทงแทงหมดเลยอะแทงสี่ตัวเลยฟินแครี่ตัวเดียวตอนนี้ <laughs> ออกของแบบออกหากันสองตัวออก ออกของแทงกันอีกตัวคีซิตเออแทงสี่เลยเอา ไอฟินยิงคนเดียวพอ ที่เหลือสายแข่งกันหมดเลย ไปฟินผู้ยิงไปเพื่อน แตกแตกอยู่มาโดมหลังอ่ะโอ้โหแล้วเปิดสะท้อนอยู่อ่าได้ทาโร่ครับแต่ไม่ได้สับแมงโดนตันอยู่เฮ้ยรีโดมเหรอโอ้โหรีโดมแต่ว่าบาแหลกแตกก่อนนะครับ รีโดมรีโดมมา มาปั่นมาฮะคอครับ โอ้ยโดนอะไรวะโอ้โหตี อะไรง้างมือสับ เกเซ่บอกโง่จ้านี่ <laughs> ไม่รู้ด่าใคร โง่จ้าโง่จ้านะโดนเสกครับแมงวันมีเสกก็ เจเบ้ช่วยเพื่อนหน่อยยมยมยมเสียบไม่ทัน เฮ้ยดีแน่มาไหนวะเนี่ย มาดีแน่มาครับ โอ้โหดูดิโดนพาแหลกโคตรแรงเลยแป๊บเดียวเลื่อนหายไปครึ่งโอ้โหดูดิโอ้โหตายตายเพราะพาแหลกเลยเพราะว่ามันมีก่อเวทนะครับพาแหลกมีก่อชมพูแล้วก่อเวทสามก่อเวทแล้วสองหน่วย ป่าทีก็ครึ่งหลอดอะ ไปกลับไปกลับเลือดสามพันห้าเลยแบบพันกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าช่องมันเต็มไง ดอกกันเวทอีกมันก็ต้องเอาอะไรออกอะ มาเซตนี้ไอ้สายสายสับก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละ จะเอาอะไรออก กอกระดูกก่อ กอดูออกมันก็จะปั่นไม่แรง ตามหลักกระดาฟ้าต้องให้ซับออกให้ แล้วมันขึ้นไปเลยไอดอลอะไรเงี้ยโอเคสวยเลย โอ้โหหาสองลูกเลยซีเวต เออเรือสามพันเก้าอ่าสะท้อนโอเคหาสะท้อน สวิตแข่งจ้านี่เดี๋ยวดูดีแข่งไหมล่ะ แข่งไหมแข่งอยู่เฮ้ยแข่งแข่งแข่ง แข่งโป๊กแข่งโป๊กแข่งโป๊ก แข่งเว้ย เออแข่งโป๊ก ฟินยิงไปฟินฟินมา อ่าสามทางแล้วเรียบร้อยจีจี ก็ที่สองนาทีนะครับ คิวไปสามสิบเจ็ดตัวนะครับ ตายคนละสิบสิบทั้งนั้นเลยสิบกว่า ใครมันจะโดะคองวะ ฮัลโหลเอาคองเหรอ อะไรเนี่ยมาวิ่งลากขวานไป กดชิปคิวคอโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ป้าโบหายเลย มากดเห็ดหมูเอาต่อครับ ไม่ต้องเอาของแล้วเอาจบเลยถ้ามันตายก็จบแล้วคีบดันมาสูงอยู่ เราได้สามทางแล้วไม่เสียบาแรกด้วย ป้อมนอกเอ้ยป้อมสองอยู่ครบเลยนะ นี่ป้อมสองเลือดเต็มทุกอันเลยตรงกลางลดไปหน่อยนึง เสียแค่ป้อมนอกสามอันนะครับตอนนี้ แต่ว่าเกมสูสีไม่ค่อยโดนดันบ้านเท่าไหร่ ไปสเวตสับชัวเชีย ป๊าบคอครับผมคอเคลียร์คอเคลียร์แล้วสับหนึ่งสับหนึ่งไงพาแหลกพาแหลกแล้วสับสองโอ้โห จบที่สามสิบเก้าตัวฮะก็ไปนะครับบ๊ายบาย